สวัสดีค่ะมาพ้อกับครัวบุญมาอีกแล้วจ้ามือนี้เปิดมาก็มาพ้อกุ้งมังกรเลยจ้า มีน้อง FC แล้วจ้าเพิ่นลิตุน ประเด็นแม่ครัวฉลองสามร้อย sub โดยหอยหน้าลวกจิ้ม เพิ่นเอากุ้งมังกรมาให้จ้าสองตัวแต่มันเป็นกุ้งฟิตเด้อจ้าโตใหญ่ เบิ่งอย่า ใหญ่กว่าใหญ่กว่าอันนี้แม่ครัว เนี่ย จับบ่หุ่มอ่ะจ้ากำบ่หุ่ม นี่นะจ้า เพิ่นเอามาให้สองตัวเพิ่นว่าพี่พี่เอาไปฉลองสามร้อย sub <laughs> ขอบคุณหลายๆนะจ้า FC เพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเนาะจ้าขอบคุณหลายๆนะจ้า เอากุ้งมังกรมาให้ เดี๋ยวครัวบุญมาก็สิเฮ็ดหยังกินติครัวบุญมาเฮ็ดหยังกินบ่เป็นจ้าบ่เคยกินจ้อยจ้ากุ้งมังกรอ่ะเคยกินแต่กุ้งแบบธรรมดานี่แหละจ้า เดี๋ยวสิเอาไปต้มนะจ้า เดี๋ยวสิมาจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดเบิ่งจ้าว่ามันรสชาติจั่งใดกุ้งมังกรอ่ะ จ้า เพื่อนจ้าเพื่อนๆเราตั้งน้ำให้เดือดแล้วนะทุกคน เราจะเอากุ้งมังกรลงไปต้มแล้วค่ะ เต็มกระทะ กระทะเบอร์นี้ใหญ่ว่าใหญ่สุดๆแล้วนะทุกคน กุ้งมังกรสองตัวนี้ใหญ่กว่าอีกค่ะ เราจะทำเมนู ต้มจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนะทุกคนเพราะว่าเราอยากรู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไงจะเหมือนกุ้งธรรมดาไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนเพราะว่า แม่ครัวก็ยังไม่เคยกินเลยค่ะ เอาเรื่องจริงเลยกินแต่กุ้งแบบแม่น้ำธรรมดาเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมด้วยกันนะทุกคน จ้าเขาต้มเลยสักพักหนึ่งแล้วจ้าสีเพิ่นงามงามเพราะเพิ่นสุกอ่ะ นี่จ้าสีแจ่มขนาดเลย แจ่มแจ๋วเลย สีสุดยอดเลยจ้าแม่ครัวสิต้มไปสักพักหนึ่งอยู่หรอกจ้าบ่รู้ว่ามันสุกขนาดใดเนาะ เพราะว่ามันโตใหญ่ จ้าถ้าไปกินนำกันนะจ้า
เอา
เราจะผ่ากุ้งแก้วมังกรแล้วนะคะเพื่อนๆเอาจริงก็ไม่เคยกินก็จะผ่าอย่างเงี้ยค่ะ
ย่ามานั่งฝั่งนี้ โอ้ ไป
นี่ ซูมให้หน่อยค่ะแม่ครัวเออ
โอ
ซูม้ให้หน่อยตากล้องวันนี้เรามีตากล้องนะทุกคนย่าก็ยืนเชียร์อยู่เนี่ยค่ะ โอ้ทุกคน นี่ดูเนื้อของมันนะทุกคน โอ้โหทุกคนขออนุญาตมาตรงนี้ มาตรงนี้มาตรงนี้ ตากล้องจ๋ามาตรงนี้นะจ๊ะ ฉลองสามร้อยซับนะคะ เอฟ ซี จัดมาสองตัว ขอบคุณมากนะคะ
เปลือกมันแข็งน่าดู
เป็นเมนูที่แม่ครัวไม่เคยกิน กุ้งตัวใหญ่ขนาดนี้ นี่ทุกคน เราจะแกะยันไอ้นี่เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาชิมกันทุกคน ขออนุญาตใช้มือแล้วกันนะทุกคนนะ โอ้โหทุกคน ตัวนี้มันสดมากทุกคนดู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  เดี๋ยวจะให้ย่าชิมก่อน จะหั่นนะทุกคน ถ้าเอาไปทอดกระเทียมนะทุกคนสุดยอดเลยนะ
อืม
อือหือ
เนื้อมัน
มาใกล้ๆมาใกล้ๆค่ะ เดี๋ยวนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะให้ย่าชิม
โอ้ยปากไม่
ได้
ไม่ค่อยดี จิ้มไม่ได้น้ำจิ้ม
ถ่ายปาก
ปากมันไม่
ดูนะทุกคน ถ่ายตอนกินด้วยเลย
เนาะ ย่าเขาก็จะเผ็ดเฉยๆเยอะขนาดนั้นเอาไหนว่าจะให้ย่าชิม
อือหือ เหนียวหนึบ รสชาติสุดยอดเลยทุกคน ย่าไม่จิ้มอ่าย่า อันเดียวกันนี่แหละส้ม
อืม
เป็นไงเนื้อย่าง
อืมหวาน
อือหื อ สุดยอดทุกคน
อืมเนื้อหวาน
เนื้อหวานย่าบอกเนื้อหวาน เดี๋ยวนะทุกคน จะให้ตากล้องกินด้วย โอ้โหทุกคน ยอมรับเลยอ่ะกุ้งมังกรนี่เนื้อแบบสุดยอด แม่ครัวแบบชิมเนื้อแบบแบบ เน้นๆสดๆเลยนะคะตัวนี้สดมากเลยค่ะทุกคน โอ้โห
กินอีก
โน่นไม่ให้คนโน้นกินมั่ง
คลิปนี้แม่ครัวขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวจะ
โอ้ย
เอาแบ่งไปให้น้องฟ้าใสด้วย เดี๋ยวเราจะไปกินกุ้งกันต่อนะคะฉลองสามร้อยซับขอบคุณทุกการติดตามค่ะขอให้ทุกคน รวยรวยรวยปลอดภัยจากโรคโควิดค่ะสวัสดีค่ะ